สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลยกับหนึ่งในคนที่เพื่อนๆเอาใจช่วยกันมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือทางฮาร์วี่ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ ก่อนจะมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักที่ข้อเท้าในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ล่าสุดเอลเลียตก็สามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้แบบเต็มสูบแล้ว และเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมายืนยันด้วยตนเองเลยว่าเขาจะมีชื่อติดทีมในศึก FA ครับที่จะพบกับคาร์ดิฟซิตี้ตอนสุดสัปดาห์นี้ เราต้องขอขอบคุณทางอันเดส ชลุมแบเกอร์เป็นอย่างมากที่ช่วยเร่งการกลับมาของเอลเลียตให้กับเราได้ คล็อปป์กล่าว เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายฟื้นฟูสภาพร่างกายและสมรรถภาพของทีมนี้และเขาก็ใจเย็นอย่างมากเลยนะ แต่ฮาวิเป็นคนไข้ชั้นยอดเลย เขาทำทุกอย่างตามที่เราบอกให้เขาทำ โดยไม่มีการตั้งคำถามกลับมาใดๆ ว่าจะต้องทำแบบนั้นหรือแบบนี้ไปทำไม เขาอยู่กับทีมที่ดี และในตอนนี้เขาก็สามารถกลับมาฝึกซ้อมได้แบบเต็มสูบแล้ว แต่เราจะได้เห็นกัน เราต้องมาดูว่าอะไรที่จะเหมาะสมกับเขา ว่าเขาจะพร้อมลงสนามเป็นตัวจริงเลยไหม หรือจะลงสนามมาในฐานะตัวสำรองไปก่อน แต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือ เขาจะมีชื่ออยู่ในทีมที่เจอกับคาร์ดิฟซิตี้ เราจะเริ่มจากจุดนั้น ทั้งหมดมันดูเป็นธรรมชาติเลยนะ เขากลับมาได้เร็วมากหลังจากหายหน้าไปนาน โดยที่ไม่ได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมเลย แต่เมื่อเราได้เห็นเขาเป็นครั้งแรก เราก็คิดทันทีเลยว่า บางทีเราอาจจะหนีบเขาไปเล่นได้เลย อย่างไรก็ตามแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผล ดังนั้นเราจะต้องก้าวไปทีละก้าวเพื่อให้เขากลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองอีกครั้ง แต่เขาก็ใกล้เคียงที่จะเป็นเช่นนั้นแล้วล่ะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บยาวจนเหมือนจะได้กำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของนักเตะใหม่แกะกล่องของเรากันบ้าง เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากหลุยส์ ดิอาซปีกจอมถล่มประตูของ FC ปอร์โตที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวในช่วงสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทีมของเรายอมทุ่มเงินระดับ37ล้านปอนด์เป็นค่าตัวในเบื้องต้นของดิอาซพร้อมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก12ล้านปอนด์แต่เขายังไม่ได้ร่วมเดินทางมาเมืองลิเวอร์พูลทันทีที่เซ็นสัญญา นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าตัวติดภารกิจกับทีมชาติโคลอมเบียในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ที่ต้องฟาดแข้งกับทีมชาติอาร์เจนตินาและหลังจากพวกเขาปราชัยต่อฟ้าขาวมา1-0ดาวเตะวัย 25 ปีก็บินไปที่กรุงปารีสก่อนขณะที่กำลังรอวีซ่าเพื่อขอเดินทางเข้าสหราชอาณาจักรเช่นเดียวกันรอใบอนุญาตทำงานที่ประเทศอังกฤษตามขั้นตอนต่างๆอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นดิอาซก็ได้เดินทางมาถึงเมอร์ซี่ไซด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและทันทีที่เขาเดินทางมาถึงสนามซ้อม Axa Training Center มันก็ได้เกิดภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งขึ้น เมื่อทั้งเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ของเราพร้อมด้วยเป๊ป ลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมได้รอให้การต้อนรับเขาด้วยตัวของเขาเองและเข้าไปสวมกอดกับดิอาซด้วยความอบอุ่นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ดิอาซที่จะสวมเสื้อหมายเลข 23 ลงเล่นให้กับทีมของเราในฤดูกาลนี้ยังได้ไปพบปะกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาซึ่งต่างก็ให้การต้อนรับเขาด้วยความยินดีด้วยเช่นเดียวกัน มาพูดถึงเรื่องราวของหลุยส์ ดิอาซกันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ถึงการคว้าตัวเขามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์กันบ้าง นักข่าวได้สอบถามนายใหญ่ชาวเยอรมันว่าการย้ายเข้ามาของดิอาซในครั้งนี้จะส่งผลต่ออนาคตของแนวรุกคนอื่นๆหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรแบร์โต เฟอร์เมโนที่ต่างก็เหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียง18 เดือนเท่านั้น ก่อนอื่นเลยผมขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเว้นก็เสียแต่ว่าเราได้ซื้อนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆเข้ามาอีกคนหนึ่ง ครอปต่อ นักเตะบางคนได้วางแผนการสำหรับอนาคตของพวกเขาแต่สโมสรเองก็ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์และนั่นก็คือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดอยู่แล้ว สโมสรแห่งนี้ใหญ่เกินกว่าที่เราจะพึ่งพาใครเพียงคนเดียวได้ไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือนักเตะก็ตามดังนั้นเราจะต้องมีความพร้อมในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปเรารู้สึกว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีในตอนนี้ การพัฒนามันรวมถึงการถ่ายเลือดใหม่ด้วย และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่เราไปคว้าตัวเดียโกโชตามาอยู่กับเราที่นี่ ส่วนในตอนนี้การคว้าตัวดิอาซเข้ามาเองก็เหมือนกัน ในตอนนี้เราต้องทำงานร่วมกับลุยส์และคนอื่นๆทั้งหมด มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากที่เรามีตัวเลือก พวกเราจะต้องเตรียมตัวสำหรับวันนี้และในอนาคตข้างหน้าด้วย นั่นคือหน้าที่ของเรา การตอบสนองของนักเตะ พวกเขาก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดอยู่เสมอ มันจะต้องเป็นเช่นนั้น นักเตะของเราแม้แต่ในตอนที่เราเจออาการบาดเจ็บเล่นงาน จนเหลือแนวรุกแค่3คน พวกเขาก็ยังคอยผลักดันตัวเองอยู่ตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงประสบความสำเร็จได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่เราคงจะไม่หวังจะผ่านสถานการณ์ต่างๆ ด้วยการมีนักเตะแค่3หรือ4คนเอาไว้ใช้งานหรอกนะ เราต้องการตัวเลือกและตัวช่วยเข้ามาเพิ่มเติม หลังจากฟังการพูดถึงนักเตะแนวรุกตัวใหม่ป้ายแดงของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูบรรดาสตาร์ดังและแกนหลักสำคัญเดิมของทีมของเรากันบ้างดีกว่า นั่นก็คือทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ที่ในตอนนี้ต่างก็ไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาสู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและเตรียมแย่งแชมป์กันเองในคืนวันอาทิตย์ เมื่อทีมชาติอียิปต์ของทางซาลาห์และทีมชาติเซเนกัลของมาเน่ต่างก็กรุยทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ตามความคาดหมาย ส่วนในรายของนาบีเกอิตาและทีมชาติกีนีของเขาชิงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปก่อนแล้ว ล่าสุดทางเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมาชี้แจงถึงกรอบเวลาที่พวกเขาเหล่านี้จะสามารถกลับมาช่วยลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหลังเสร็จภารกิจกับทีมชาติของพวกเขาดังกล่าวข้างต้น มันยากมากๆเลยนะที่จะมาได้ไกลขนาดนี้ในทัวร์นาเมนต์นี้ คล็อปป์กล่าว พวกเขาคือซุปเปอร์สตาร์ที่นั่น ดังนั้นความกดดันจึงอยู่บนไหล่ของพวกเขาแบบมากมายมหาศาล อย่างไรก็ตามจากแนวทางการรับมือกับมัน ก็ทำให้ผมภูมิใจในตัวพวกเขาเป็นอย่างมาก และในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนก็อยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้ว มันถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ นาบี้เองก็มีทัวร์นาเมนต์ที่สุดยอดเหมือนกัน แต่เขาโชคร้ายที่ติดโทษแบนในเกมสำคัญของพวกเขา ดังนั้นนี่จึงถือเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ประสบความสำเร็จสำหรับนักเตะของเราทุกคน มันน่าตื่นเต้นมาก และเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะหากจะมีคนหนึ่งมีความสุข อีกคนก็จะมีความสุขน้อยกว่า ทว่าทั้งคู่มีโอกาสที่ดีที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาจะเอาประสบการณ์เหล่านั้นกลับมาช่วยเราได้ ในระยะเวลาอันสั้นผมอาจจะไม่ค่อยแน่ใจ แต่ในระยะยาวแล้วแน่นอนว่ามันจะมีประโยชน์กับทีมของเราด้วย ผมคิดว่าพวกเขาทั้งคู่จะพร้อมลงเล่นให้เราอีกครั้งในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้นะ แต่เราจะต้องมาดูกัน คนที่คว้าแชมป์ในรายการนี้อาจจะต้องบินกลับไปฉลองที่ประเทศบ้านเกิดของตัวเองก่อน อย่างช้าที่สุดในวันอังคารหรือวันพุธ คนที่คว้าแชมป์จะเดินทางกลับมาสู่สโมสรของเรา ส่วนอีกคนหนึ่งจะกลับมาเร็วกว่านั้น จากนั้นผมจะคุยกับพวกเขา พวกเขาจะกลับมาพร้อมโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยม เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ด้วยวิวาทะระหว่างทางเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตปะการังของเรากับรอยคีน อดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง หากเพื่อนๆจำกันได้ ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว มันมีประเด็นที่ทางคาร์ราเกอร์และคีนโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ระหว่างการจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษ เมื่อมันมีการดีเบตกันอย่างกว้างขวาง ถึงการเซ็นสัญญาคว้าตัวโรนัลโดกลับมาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้ง โดยฝั่งคาร์ราเกอร์ก็ชี้ว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่ยูไนเต็ดซึ่งเพิ่งคว้ารองแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับไปเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีอายุถึง 36 ปีมาร่วมทีม ขณะที่คีนก็สวนกลับเลยว่าการเซ็นสัญญากับโรนัลโดกลับมาบ้านเก่าอันคุ้นเคยนั้น ไม่ได้เพื่อการคว้าแชมป์ลีกแต่เป็นการคว้าแชมป์ FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันฤดูกาล ไม่เพียงเท่านั้น คีนยังยิงคำถามกลับไปที่คาร์ราเกอร์ในเชิงเหยียดความสำเร็จของเขากับลิเวอร์พูลว่านายเคยคว้าแชมป์ FA คัพบ้างไหมล่ะ ซึ่งคาร์ราเกอร์ก็ตอบกลับไปว่าเคย ล่าสุดในเกม FA คัพรอบที่ 4 เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็เกิดเรื่องพลิกโผเมื่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงฟาดแข้งกับทีมรองบอลอย่างมิดเดิลสโบรแถมยังได้ลงเล่นในโรงละครแห่งความฝันของพวกเขา เจดอนซานโชพังประตูขึ้นนำไปก่อน แต่ก็ถูกแมตต์ครูกตามตีเสมอได้สำเร็จ จนต้องไปต่อเวลาและถึงฎีกาในการดวลลูกจุดโทษ ก่อนจะเป็นมิดเดิลสโบรที่คว้าชัยชนะได้แบบเหนือความคาดหมาย 8-7 เคลียร์ยูไนเต็ดจอดป้ายเพียงรอบ นั่นทำให้ล่าสุดคาร์ราเกอร์ได้โอกาสออกมาทวีตข้อความล้อกลับไปยังคีนและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยหยามเขาและลิเวอร์พูลเอาไว้ รอยคีนบอกกับผมว่าแมนยูเซ็นสัญญากับโรนัลโดเพื่อจะคว้าแชมป์ FA ครับ คาร์ราเกอร์ทวีตแบบสุดเจ็บแสบ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ